สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับสาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ หลังจากห่างหายไปโดน มื้อวานกินอีปูบ่อิ่มท้อง หลังตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยบ่ได้กินตำบักหุ่งโดนแล้วมื้อนี้หนูเลยจัด เยี่ยมเลยตำบักหุ่งตำปูกุ้งสดบ่บ่แม่นตำปูตำบักหุ่งใส่กุ้งสด ตำให้อ้ายเลากินนำอ้ายเลาบ่เคยกินบ่เคยกินตำใส่กุ้งสดนางเคยกินแต่อัน เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่อยากกินหิวจนสั่นพู้นเดะนี่ทันได้กินข้าวเลยตอนนี้ก็จักโมงแล้วล่ะนี่บ่ายสองละแล้วก็หนูก็มีถั่ว soybeans อันนี้คือหน่อไม้ที่หนูไปหามาแล้วหนูก็ใส่ช่องฟรีซไว้ อุ๊ยมีหนาวมานำแล้วหนูก็ใส่ช่องฟรีซไว้แล้วก็เวลาหนูจะกินหนูก็เอามาลวก แล้วก็มีผักคือเก่า ผักน้ำแล้วก็ผักอันนี้สำให้เจมส์กิน เอาตือแอร์แล้วก็มีข้าวปุ้นข้าวปุ้นอันยี่ห้อที่หนูกินประจำนั่นล่ะ เบิ่งเส้นเขาเส้นเขาจะมีความแบบเส้นน้อยแรงเนาะ มีคนถามหลายที่เอาไป เอากลับบ้านนำได้เสีย เส้นน้อยแล้วก็เหนียวต้องว่าอันเฮ็ดต้มประมาณบ่ฮอดสามนาทีดอก ต้มแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นแล้วก็เราก็เอาให้มันสะเด็ดน้ำจั่งซี้แล้วก็แบบเส้นน้อยแล้วก็เหนียวนุ่มแรงอื้อหอมอืมมื้อนี้เจมส์สิกินแล้วก็มีปูเด้มีปู โอ้โอ้โอ้ตกกระสอบปู เจมส์จะกินตำบักหุ่งนำ Honey, this can you move it a little bit? Okay, that's fine, that's fine. ตักตำบักหุ่งให้น่ากินกันย่านบ่ You can try one. You can try this. How many? One or two?
That's enough.
That's enough.
I try one first.
Try to. That yours full. ว่าว่าเราแปลอันนั้นกัน Suki! Oh, your daughter is hungry. Ma, why you make a face like that?
Hmm?
You like it?
I haven't had the shrimp yet.
Oh.
I'm gonna cut a piece.
Oh, you can use your finger. ปลาหมึกปลาหมึก อันนี้ปลาหมึกได้มาจากเมืองไทยได้มาครึ่งกิโลเอง เสียงดังฟังชัดขนาดเลย How was it?
It's okay.
Yes,
I like it the old way.
yeah yeah
What's that?
Sure. Oh, I mean a squid. Not salty. You see food vendor, they sell it. And then they grill it and then spin.
Mm.
Make it flat.
Very chewy.
I really chew it. Yeah.
I like the one at seven eleven better.
What?
What?
What are you talking about? What's seven eleven?
In Thailand.
Which one?
They have the shrimp and the fish in the bag. We buy it before.
You want peanut butter? Mm-mm. แซ่บหนูมักแห้งบ่มักกะซัง
It's okay. I like the other one better.
Why you keep eating? You don't like it.
It's okay. Cause you keep giving it to me.
Yeah. Suki.
See if Suki likes it.
Not give to her. What? This one? Yeah, she love it. She eat anything.
Mm, give her one.
Mm-mm. อ๋อกินก็ได้บาทมา finish your ส้มตำมันไม่กินน้ำหนูอะเอาข้าวปุ้นใส่กันหนูเจ็บบ่เคยกินเลยเนี่ยบ่เคยกินตำบักหุ่งใส่กุ้ง
What's that?
What?
Oh, I thought I saw something.
You eat your shrimp, huh?
Mmm, it's delicious. I eat it all gone, see?
No much. Okay. Crab time. มื้อนี้หนูบ่กินปูนั่งกินปูหิวข้าวแห้ง ลงเงาะ อันนี้นะโลละพันหมื่นพันเท่าไหร่ก่อน พันเศษ โอ้ยใส่มาครึ่งโล กับป่าหวาน ลูกเอาไปใส่ตู้อัน เจ้าอบ มันแม่เข้าเวฟนะ โอเว่นนะแม่ ยังอยู่บะมักทอด มันน้ำมันอมน้ำมัน ไปกินข้าวเหนียว หยาบขึ้นนั่งวาอีหลี ขึ้นหยาบไปนั่งวา หิวแห้ง มันอยู่อยู่งานฝนกับตกมัดมือ กินตำมะฮุ่งเซฟหนูบ้านหนูจะไปอืมเฮอืม ถั่วงอกเกาหลีนะแม่ What's the name of that bean sprout, honey? Spicy bean sprout.
The name of it?
อืม คงชงนมหมูจุง
No, I don't know. I didn't know there was a name.
หยาบอ่ะ Really chewy.
Huh? You had a mouthful of what?
Really chewy.
Yeah, I know. Really chewy. Where's Suki?
Oh no.
Here.
เนี่ย สุกินไข่ปู
She like eggs.
อืม She's like anything. ไม่ได้กินตัว ตั้งแต่อยู่เมืองไทยไปเนี่ยกลับมาผมก็ได้กินเนี่ยแหละ ถ้าเมื่อยอยู่ เมื่อยเครื่อง กินอย่างเดียวเบาๆเลยมึง หิว ที่ไทย มันบอกว่าอย่าเอิญมันบอกว่า
Her nap time.
Yeah, she ไทยอ่ะ
After Heather, she naps and waits for me.
Hmm?
After Heather, she takes a nap. After Heather gets home.
Yeah.
Just take a nap, wait for me.
How you know?
Because she's always waking up.
When you come home?
Mm.
อ๋อ อยู่ไซกับค่ะตำมะฮงบ่ได้เนาะตำมะฮงอาหารพื้นบ้าน กุ้งกุ้งกุ้ง ไปแล้วค่ะ เขาตอนสิไปแล้ว แล้วว่าสิกินแฮมเมอร์นี่ล่ะ เพราะว่ามันสิบกว่านาที เวลาเขาโหลดลง วิดีโอน่ะมันโหลดโดนโดน เส้นข้าวปุ้นเหนียวนุ่มปุ่นแล้ว ค่ะยี่ห้อเด้อค่ะผู้ใดสิไปหาซื้อกินค่ะก็ไปหาซื้อกินตามร้านเอเชียทั่วไป รับรองว่าแซ่บ ไปแล้วค่ะ Sao Udon ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจหนูคือเก่าหันหลักค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ